วันนี้ได้มาที่บ้านคุณลุงเบิ้มนะครับ คุ้มคูณ ที่วัดคลองคูณใกล้ๆวัดคลองคูณวันนี้ลุงเบิ้มก็ มีแผ่นตะกั่วซึ่งลงอักขระเอาไว้ให้นะครับ ยันตัวนี้คุณลุงเบิ้มบอกว่าเป็นยันอริยสัจโสรส ใช้สำหรับป้องกันตัวได้สารพัดอยู่ยงคงกระพันและเป็นเมตตา ทำให้เกิดโภคทรัพย์เงินทองซื้อง่ายขายคล่อง โดยปกติแล้วเนี่ยมีการ ในตามตำรานะครับจะบอกว่า ยันอริยสัจโสรสเนี่ย ท่านได้ให้ลงไว้บนผ้าขาวแดง ผูกเสาหัวเรือนเวลาปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านสามารถคุ้มภัยต่างๆได้กันพูดผีปีศาจ กันฟ้ากันไฟเป็นมหาวิเศษ ยันใช้สำหรับในการปลูกบ้านปิดหัวเสาปิดจั่ว แต่สมัยนี้ซึ่งไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ
ไม่มีใครไม่ทำหรอกเขาไม่ทำ
ไม่ค่อยมีนะครับอ๋อ
ตำราพวกนี้เขาไม่ได้เอาไปใช้กัน
ครับผม
มีหลวงพ่อเขาทำคนละแบบ
อืม อ๋อแต่หลวงพ่อก็ทำเหมือนกันแต่คนละแบบใช่ไหมฮะ
เคยลงให้เขาเหมือนกันนะแต่ก็ตำราอยู่ที่บ้านเคย
ครับ ลงเป็นตะกรุดใช้สำหรับกันตัวได้ด้วยนะครับ
เป็นเลข สุดแท้แต่จะเอา
ครับ ทั้งอยู่ยงคงกระพันเป็นเมตตาทำให้เกิดโภคทรัพย์ซื้อง่ายขายคล่อง ยันนี้ใช้ได้ผลท่านคณาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิทางวิชาเวทมนต์มาตั้งแต่โบราณสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ท่านนิยมใช้พยันนี้ กันทั้งนั้นเวลาหล่อพระพุทธรูปสักการะบูชาควรลงพยันนี้ใส่แผ่นทอง หลอมหล่อไปด้วยเพราะเป็นยอดมหายันที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือยันอริยสัจโสรสนะครับเรียกว่ายันอริยสัจโสรสตามตำรา วันนี้คุณลุงเบิ้มได้ลงไว้ให้ นะครับ
ใครใครเอามาให้
เป็นตัวอย่างนะครับผมครับ ผมครับ
อ่า ดูไม่ออกหรอกเพราะว่าไอ้ตัวน้อยมันอยู่ที่นี่อยู่อยู่ตรงโน้น
คุณลุงเบิ้มบอกว่าในยันอริยสัจโสรสเนี่ยมีเลขหนึ่งถึงสิบหกซึ่ง
แล้วก็ อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
ที่เมื่อกี้เนี่ย
ซึ่งแต่ละตัวนี้ต้องมีการเรียกเรียกนาม
เรียกสูตร
เรียกสูตร นะครับเนี่ยเนี่ยก็มาจากยันโสรสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ก็ต้องมีอยู่นี่เนี่ย
นะครับ อ่าครับ
มีอยู่อยู่รอบนี้
อยู่รอบนี้เองนะฮะ
สิบหก โสรจะมังคลังเจวะลงสิบหกนวะโลกุตละมตาลงเก้าเนี่ย
อืม
มันไม่อยู่รอบคนไม่เข้าใจก็ดูไม่ออกเนี่ย
คนไม่เข้าใจดูไม่ออกว่าเขียนเลข
มีสามยันนั่นเนี่ยนะ
โอ้เหรอครับ
ฮะ
โอ้
แต่มันอยู่คนละที่
ครับครับ
ไม่รู้แปลกไปลงไป
ไปลงมั่วๆไม่ได้ไปเขียนตามไม่เฉยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคุณลุง
ยังไงหรอก ไม่ไม่รู้มันไปยังไง
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่คนละยันกันเนี่ยไอ้สูตรตัวเนี้ย
อืมอืมอืม
เขาให้มาเอายันที่เอาสูตรที่นี่
ครับ
เลขอยู่ที่นี่แต่
คราวนี้เดี๋ยว
ยันยันมันอยู่คนละข้าง
โอ้ตามตำราเขาบอกว่ายันมงคลมหาสมรสลงแผ่นทองแดงดีบุกตะกั่วติดคือกันไฟฟ้า
อันนี้ไม่ค่อยได้ลงแล้วเนี่ยมันลงยาก
อืม กันเสนียดจันไรโจรภัยเป็นสวัสดิ์มงคล บรรจุพุทธรูปประเสริฐนัก โสรสมงคลเออโสรสะมังคะลันเจวะสิบหก เนวโลกุตละธรรมตาเก้า
นี่ลงเก้านวะโลกุตระธรรมตาลงเก้าจัตตาโลจะมหาที่ปาลงสี่
อืม ครับ
แล้วก็นวะสูตรลงที่เลขลงเมื่อกี้เนี่ย
ว่าสูตรลง อ๋อลงในแผ่นเนี่ยนะฮะ
ฮะ นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ามันที่ที่ลงมันอยู่คนละที่
อ๋อเอออันนี้ผม
แต่สูตรมันอยู่ที่นี่
แต่สูตรอยู่ที่นี่นะครับ
ฮะ
อ่า โอ้ยคุณลุง
ไม่รู้เลย
งงเลยครับบางทีผมยังฟังยังงง
ฮะ ไม่รู้เลยเพราะว่าไอ้ตัวสูตรมันอยู่ที่นี่แต่ยันมันอยู่ที่โน่น
อ๋อยันอยู่อีกที่หนึ่ง
ฮะ
ครับครับครับ
มันอยู่คนละข้างแล้วโสรสมงคลก็อยู่ในนี้
คนละข้างกัน ครับ
มันมันอยู่สามอย่างเลยนะเนี่ย
ครับ
ยันอยู่ข้างนอกมัน
โอ้คุณลุงบอกว่ายันอยู่ข้างนอก
มันไม่รู้ดูออกยังไงเหมือนกัน ฮะ
<laughs> ถ้าคนไม่ศึกษาเรื่องยันนี่ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะเนี่ยมองมองก็คิดว่าเป็นตัวเลขเขียนลงไปเฉยๆ
ไม่รู้จริง ใช่แล้ว
ไม่ได้มีอะไรแต่จริงมันไม่ใช่
อยู่ในนี้มันมีสามยันนะแต่ไม่ได้อยู่นี่นะอยู่คนละที่
อืมอยู่คนละที่กัน
ไอ้นี่มันอยู่รอบนอกที่เนี่ยอันเนี้ยอยู่รอบ